ผู้ใดบ่เคยเห็นฮูแมงจีนูน มื้อนี้บ่าวกึ่มสิพามาเบิ่ง นี่ครับ ฮูเพิ่นสิอยู่ข้างกกไม้กกน้อยๆ ประมาณนี้เด้อครับเด้อ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่ นี่ ส่วนมากฮูเพิ่นมักสิอยู่ข้างกกไม้กกน้อยๆ แบบนี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพาขุดเบิ่งฮูนี่ล่ะ ไปล่ะ ฮูไปทางไหน ในนี่ล่ะ ส่วนมากทุกมื้อนี้บ่าวกึ่มบ่ได้ขุดดอกเด้อครับเด้อ ส่วนมากสิจับเอาอย่างเดียว อันนี้สิขุดให้พี่น้องท่านผู้ชมเฮาเบิ่งซื่อๆ ดอก เอ้า มันอยู่ตื้นแท้ ตัวน้อย วางไว้นี่ก่อน ต้องขุดออกห่างๆ หม่องฮูเพิ่นลงเติบครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิถืกโตเพิ่น เอ้า นี่ดิ คืออยู่ตื้นแท้ เอ้า หนีไปไสล่ะ เอาไป อยู่นี่ก่อน เอา สองตัวน้อยๆ สองตัวใหญ่ อย่างยุบยับยุบยับ แม่นบ่ โอ้ หลายตัวตัวฮูนี่ สาม สาม สี่ อ้าว คือหลายแท้ โอ้ สูงแล้วมั้งฮูนี่ ห้า หก บ่จำกัดเด้อครับ ว่าฮูหนึ่งสิมีจักโต หนึ่งโต สองโต สามโต บางฮูเป็น 10 ครับผม แล้วแต่ 10 กว่าก็มี โอ้ ฟ้าฮ้องมาอีกแล้ว ยังมีอีกอยู่ โอ้ เกือบ มันถืกไอ้นี่ เอ้า นี่คือหลายโตแท้ ถ้าหลายแบบนี้ ขุดจักห้าฮูพอป่นเลย พอก้อยเลย มันกึบกับอีก อ๋อ คือหลายแต่ฮูนี่ ฮะ ยังมีอีกอะ เออ บายถืกหลังก๊อบแก๊บไปหนึ่ง ใช่ปะ เดี๋ยววะ ปาด ฮูนี่แหม พี่น้อง เบิ่งดู เดี๋ยวบ่าวกึ่มสินับให้เบิ่งเด้อ ว้าย ฮูนี่มันคือหลายกระดอกกระเดียแท้ เอานับเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 กับตัวน้อยๆ ครับผม บ้า เข้าท่า เข้าท่า มื้อแลงก็สิมาไต่คือเก่าล่ะครับผม ไต่ทุกมื้อครับ พอมีรายได้ ก่นแล้วบ่าวกึ่มก็เอาไปขายตัวละบาทครับผม ขายสดเด้ตัวละบาท แต่ว่าถ้าทอดก็อีกราคาหนึ่งครับ เพราะว่ามันมีค่าน้ำมัน ค่าฟืน ค่าไฟขึ้นมา นี่ครับ ตัวงามๆ อ้วนๆ ไข่ๆ ครับผม